ทางนี้ 11:29ใช่ใช่ต่างกันประมาณชั่วโมงหนึ่ง แต่อากาศก็จะพอๆกับบ้านเรานะคะ ตอนนี้ร้อนเลยอ่ะ บ้านเราร้อนไหม เมื่อวานเห็นแม่บอกว่า ฝนตกใช่ไหมคะ กลับมาสงกรานต์หรือเปล่า ใช่ใช่ค่ะ ลูกชายเขาปิดอะไรนะอีเตอร์อะไรสักอย่างของเขาอ่ะก็เลยได้กลับ2 อาทิตย์ ไม่ได้กลับนานแล้วค่ะ ฝนตกหนักอ๋อใช่เมื่อวานนะโทรหาแม่ตอนเย็นๆแม่บอกว่าโอ้ยฝนตกแรงมากเลยอ่ะเออ ก็กลัวอยู่ว่า เพราะว่าหลังคากลัวหลังคามันจะรั่ว หลังคาน่ะไม่รู้เป็นอะไร นกมันชอบไป ทำรังบนหลังคาใช่ไหมคะแล้วทีนี้น้ำมันก็จะเป็นแบบเหมือนไหลย้อนอ่ะ ตอนนี้ไทยโคตรร้อนเลยครับ โอ้โห สลับร้อนฝนตกสลับร้อนใช่ไหมอือหือ ไทยโคตรร้อน <laughs> ไปเล่นสงกรานต์เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่หนองคายค่อนข้าง ดีคือมันมีน้ำเล่นเยอะค่ะ เออ ไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกอะไรนะแม่น้ำโขงอะค่ะเขาจะมีแบบ หาด หาดนี่เหมือนแบบหาดทรายทะเลเลยนะคะคล้ายๆทะเลแต่ว่ามันเป็นน้ำจืดอะเนาะริมน้ำโขงอะเขาจะมีหาด ก็กทมเดี๋ยวตกเดี๋ยวร้อน น่าจะเป็นทุกที่นะเดี๋ยวตกเดี๋ยวร้อนนะคะ ที่ฮ่องกงก็เป็น ฮ่องกงเมื่อวันเสาร์อาทิตย์เมื่อกี้ฝนตกแบบ ตกไม่แรงนะคะ แต่ตกมากับหนาวเลยอะ เหมือนจะเป็นหวัดกันอยู่เหมือนกันขี้มูกไหล แต่ก็ดีขึ้นแล้ว แล้ววันนี้ก็ร้อนร้อนแบบเมื่อวานกับวันนี้ร้อนแบบ อือหือ ตกก็หนัก อากาศบ้านเราแปรปรวน ตอนนี้คือแบบ เนาะ ติดสปริงเกอร์บนหลังคา <laughs> น่าจะอย่างนั้นแล้วนะสวัสดีจ้าสาวมนสวัสดีค่ะพี่อู๊ดสวัสดีค่ะ ร้อนก็เปี้ยงเลย ช่วงนี้อากาศแบบเนาะไม่ไหวอ่ะ ถ้าคนร่างกายไม่แข็งแรงจริงคือเปื่อยได้เลยนะ เหมือนเรานี่เปื่อยอยู่นะคะ แต่ก็ คือพยายามแบบว่าทำตัวให้แข็งแรงที่สุดอะไม่งั้นไม่ไหวอะเดี๋ยวต้องเดินทางวันจันทร์ วันจันทร์จะเดินทางแบบ คือนั่งจากฮ่องกงไปก็3 ชั่วโมงแล้วไหมคะไปกรุงเทพแล้วกรุงเทพไปอุดรอีก ชั่วโมงหนึ่งแล้วอุดรไปหนองคายอีก ก็นั่งต้องขับรถกลับบ้านอีกเป็นโอ้หลายชั่วโมงเลย เพลียค่ะ แต่จะกลับไปเล่นสงกรานต์ให้ได้ ด้วยความที่แม่ลูกชอบสงกรานต์มาก คือเรามีลูกชายอะเนาะลูกชายอายุ11อะเออเขาก็ชอบเล่นน้ำสงกรานต์มาก มากจนแบบ ไม่น่าเชื่อว่าเขาเป็นลูกครึ่ง เพราะว่าพ่อเขาไม่ชอบเล่นเลย ตอนนี้ในไลน์มันอยู่หนึ่งคนครับ อะไรเอ่ย คือแบบ คือแบบว่าอะไรอ่ะสงกรานต์ ปกติก็คือ ต่างชาติเขาก็จะชอบใช่ไหมแต่แฟนเราเป็นคนเยอรมันนะเขาไม่ชอบเลย ไม่ชอบการเล่นน้ำสงกรานต์เขาบอกว่าเดี๋ยวจะเป็นปลาเล่นน้ำเยอะ คนประเทศนี้แปลกอ่ะ บอกว่าเล่นน้ำเยอะเดี๋ยวเป็นปลาอาบน้ำให้ลูกบ่อยก็บอกเดี๋ยวลูกเป็นปลาโอ้อย่างนี้ก็ได้ด้วยแฮะ คุณสาค่อย ตลกไหม อันนี้คือพูดจริงๆนะคะคุณสามีเขาพูดอย่างนี้จริงๆ <laughs> ผมเล่นน้ำสนุกสนานมากเลยครับจริงเนาะเล่นสงกรานต์มันอะไรที่สนุกอยู่แล้วอะ ใครไม่เล่นสงกรานต์นี่พลาดเลยนะไม่หรอกอาจจะเป็นเพราะว่าตอนปีแรกที่ สามีเรามาเล่นนะเนาะเล่นสงกรานต์อะ เขาเล่นแล้วทีนี้เขาก็กินเบียร์ ดื่มแอลกอฮอล์แบบทั้งวันอะแล้วเขาก็เหมือนเขาหลับนอนน็อกไปแบบนานเลยนะเขาบอกเขารู้สึกว่าเขาไม่ชอบเลยอะเขาแย่เขารู้สึกว่าคือ เขาไม่เคยเล่นแบบนั้นนะมั้งเขาก็เลยแบบโอ้โห ไม่ไหวเขาไม่เล่นอีกเลยตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาไม่เล่นสงกรานต์อีกเลย แต่เรานี่แบบอย่างชอบเลยเนาะ ได้เล่นน้ำสงกรานต์แช่น้ำโอ้ย อย่างว่าคนไทยอ่ะมันอยู่อากาศร้อนได้เล่นน้ำแล้วมันสนุก แต่ต่างชาติยุโรปอย่างเงี้ยเขาแบบอยู่อากาศหนาวเขาไม่ชอบน้ำอ่ะ ผมอยู่โรงเรียนหนองบัวดำครับ จังหวัดอะไรลูก หนองบัวดำนี่ กรุงเทพเหรอ